แค่นี้ลุย
โอ้ยเยี่ยมปากปีจ่อ
โอ้
บูลลี่เราหนึ่ง
บูลี สินะนะ สินะนะ
FC
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลแล้วก็นิลุยชาแนลนะคะ
เออหวัดดีมวนมวนบอกมวนมวนบอกน้ำพินน้ำนองนั่นอาสีอันเป็นมากไอ้สีสวดจ้าไปคือมาดีกะโหลกไปหลาย
พี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้อง
เอา
โซ
เอียนมคือซ้
โซ โซ
เออ
โซห้อยดูด
เอามันนี่เป็นซอดิ มันนี่เป็นซอดิมันนี่
ำซ้ออย่าง
สลอแซเล่
สอดจัด มันตีอีเดี๋ยวป๊อปอายกำลังมา
สลอแซเล่
มากระทอมมาขายเสื้อผ้า สองเอ่ยน้องเพิ่น
แอ นอุ๊ย
จะมาว่าแฟนเดี๋ยวมันเป็นแฟน
แค่นี้ลุย
โอ้ยเยี่ยมปากปี
โอ้
บูลลี่เราหนึ่ง
จ่อ บูลี สินะนะ สินะนะเพลงสินะ
อุ้ยคนขิ้งลูกบางที่เราขี้เดียด
เมื่อกี้เดียวยังเนาะกี่ห่อในเด้อของเบอร์9พาร์ทเนอร์เบอร์
อ๋อ
เกมเยอะยุ่ย
5 พาร์ทเนอร์เบอร์5เนาะอุ้ยเนลลี่ เก่งหลีสมก็เป็นแฟนฉันจริงๆ
ไปจูบกันในบนที่เรากำลังเป็นแฟน
บอจูบนะคะบอจูบนะคะ นี่รุยเพิ่นเออนี่รุยว่าสั่น
แล้วกระเป๋าว่าไงไม่หมด
นกยูงเป็นเท่าไหร่นกยูง
เอ้ยมันไปฟักไข่บานตัวขาวๆไปยืนเฝ้า
ค่ะ
ถ้าเจ้ามายิ่งไปกินยิ่งหอดยิ่งไปซี่แตกกูบาจังมาเก็บทองตาย บักง่ามมึงจะไปกล้ากินมัน
สวัสดีค่ะ น้องอย่างเกาะน้องลุย <laughs> งามอีหลียุยมึงงามอีหล
ต่อีแล้วหนึ่ง
ไม่ได้พ่อโดน
โจกตาละสอง
งามสวยมากนี่ลุยสวยมากสวยกว่าปรเมศอีก
เออก็อยู่แล้วมองหัน ก็งามกว่าอีปอตาใดแต่เป็นสาวก็งามกว่าอีปอมันกว่าอีปอ
นี่พี่ซีรีส์นะคะ งามยอมรับว่างามงามขึ้น วันนี้เพิ่นมาอย่างเนี่ย
มาแอบดูเพื่อนซ่อม
สิมาแอบเบิ่งอีหยัง ฉันบ่ได้เฮ็ดอีหยังเด้อ
นี่
เก่งเก่งอีหลีผมใช้เบิ่งผมทั้งหลังดู
ห้ามโปง
ห้อมโป่งนะคะ
ปัดแล้วมันก็สิโปงรายเลียกันไง
แต่มันทางหนากว่าตะกี้อยู่เด้
อ๋อมันโปงเนาะเบิ่งที่เราผุนมันเกิดใหม่ เต็มอยู่พุ่น
เออเออเออมันเออ
ใครได้มันเกิดไห้อยู่
เออ
คันบอกเกิดที่เราหัวโอกเลยโดด
บ่โอกดอกคุณหมอว่ายังไงนี่รุย
คุณหมอบอกเดินไม่ได้ค่ะ
เดินได้ใช่ไหม
เดินไม่ได้
ยังไม่ได้
บ่ได้ตลอดชีวิต
บอเสือเพราะวันนี้ลุยเก่งอยู่แล้ว
เฮ็ดใบรับรองออกมาแล้ว
บอ
ให้ไปขอใบคนพิการบอกบังขอแล้ว600กิโลมาจ้างฉันเป็นคนพิการ
บ่ได้มึงย่างเฮ็ดหยังสันว่าหั่น มึงย่างเฮ็ดหยังสันว่าหั่น
<laughs> มึงย่างบ่ได้อยู่เฮ็ดหยังมึงก็ย่างอยู่วังหันสิมาว่าเป็นคนพิการ กินข้าวมาแล้วบ่นี่
กินแล้วค่ะ
เฮ็ดข้าวต้มไว้ให้กินแหน่กินอยู่บ่
บอจ้ากินแล้วค่ะ
โอ้ยยังไม่เฮ็ดเสียง
เอา
มึงก็ว่าบ่ขี้เดียดมึงก็ว่า
ถามลูกสาวมึงที่ตอนนั้น
มาที่ผู้ชายล่ะโอ้โอ้
ถามลูกสาวมึงที่เรากินอยู่บ่
ฟ้าคือเหลือง
กินอยู่บ่ตา กับน้องต้านะคะ น้องต้าสาวแต่งหญิง
อ๋อ
นะคะ
ยิบว่าสันให้ก็เล่น
อืม มักเด้เมื่อคืนนี่
มาดู <laughs> เอาถ้าจะไปรับจอบอันจอบ
เมื่ อคืนมักอีหลี
อีจอมมึงเอานะว่ามึงต้องอาปากกว้าง
อีแม่มา
ที่ลาอาปากกว้างๆ
หมายถึงว่าเจ้าต้องอ้า
อ๋อ
อ๋อ
ตามึงเก่งเด้อ
มันสีส้มปากมึงได้แต่มันหูหนวก
โอ้ <laughs> อยู่กับ แพรรี่นะคะ
สวัสดีครับผม
อย่ามาขับผมแน่น่ะหวานกระดอ
เอาคุยกับแฟนอยู่เหรอครับผม
นะคะเพิ่นมาเจาะเบิ่งทีมงานคอสตูมนะคะพี่น้อง
จะมาเบิ่งว่าคันทีมนี่เป๊ะกว่าก็จะไปปรับปรุงที่จังหวะมันเป๊ะกว่านี้
เป๊ะหน้ามึงตี
พอบดีบอกไปยืนแวนคันไปถ่ายสแตนบายข้างเวทีท่านเป็นหมุนหลอกออกนะคะหลอดหนึ่ง
เอา
เฮ้ยมีฝนก็บ่ตก
คือสิเก่งคักแท้
อะไรรอแบบหมุนออกเลย
ฝนตกจากบ้าน
ข้าสกเปลี่ยนกันซะสั่น
ตกแบบแห้ง
เปลี่ยนซะมึงมาเต้นผีกูสิไปเต้นหุ่นเปลี่ยนกันซะแกงกันเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องเพิ่นมาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ
มันก็ตกจากบ้านมึงไปนู่น
บ้านมึงไปเริ่มเลย โอ้ยมีตาอาลีสลีมันสิมีเงิน
อีหยังอลิสลี
นี่เด็กเครื่องทายง่ายเต็มอยู่
อีแนกอีหยังอลิสลี
เอเซสซอรี่แม่
นะคะเนี่ยที่แรกฉันเห็นเธอนั่นฉันนึกว่ามันเธอได้บีบแต่ฉันนึกว่าต้อมบีบแต่ฉันมา
มีเด็กบัวโทรมาก
แม่เธอก็ก้มลงกราบติล่ะ
ฮะ
ถ้านั่งได้แล้วเออเออ
โอ้ยอย่ามาไหวกูเด้อไล่มาสัตว์อีหางฮัลโหล โอ้ยสิครับผมเปิดลำโพงได้ดินะ
สวัสดีค่ะป๋าต้อม โอ้อยู่บ้านครับจูนนี่นะ
ฮัลโหล
เอา
มาบ้านแม่คิง
มาบ้านแม่คิง
ไปเริ่มไปฮอดบ้านน้องสโน่ไปฝนตกฮอดไปเลยไทย
แม่ฮอดกับขี่แตกรถเฮ้ย มาเจิมห้องไอ้เพิ่นอยู่ไซนะต้อม โอ้คือจะทอนดีแท้
ฉี่ในห้องน้ำ
ขี่ในห้องน้ำขี่กระโทกหาเมียพี่น้องเอ้ยผมเงืด เอาโป๊ะแตก
แต่วันโทรมากกูกับโทรกลับมา
อ๋อบอก
แม่นหยัง
ออเดอร์เขาบอเจ๊ครับ
ข่าวอยู่ไรสด
อยากกินเนื้อย่าง
ติ่งย่างโอ้มาแล้วนี่อยู่บ้านแม่ขี้ฝนตกอารมณ์เสีย สื่อมาอย่างหน่อยแต่ขั้นสื่อมา
เอา
ซ่อนเถอะแม่แต่เบิ่ง
เออเขาถ่ายคลิปอยู่แค่นี้ล่ะ
อีกจักหน่อย
กินก้อนโลด
อีกจักหน่อย
แค่นี้
เออ
เออพี่ นะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง ความเป็นห่วงของสามีโทรน้ำตลอด เป็นห่วงเขาอยู่บ่ล่ะ
บ่เลยเขาบ่ได้ว่าบ่ได้เป็นห่วง
เขาอยากกิน
กูซื้อแนวกิน
โอ้เขาเห็นแต่ อีแนกมึงสิมาห่วงอีหยังล่ะ อีแนกหัวขวนมึง มึงสิสู้อีหยัง หาเสื้อไผ่บ่
โซ่อย่างบ่มีโซ่อย่าง
แต่ข้านออกมาที่ล่ะ
บ่มีโซ่
เก่งแห่งเก่ง
บ่มีโซ่อย่างบ่มีสิทธิ์แข่งขันน้ำเขาเด้
นี่เดี๋ยวมึงแต่มึงออกมาสิที่ล่ะ
เขาสิว่าลำเอียงไงถ้าทีมนี้ได้เขาก็สิว่าลำเอียงตัว
อ๋อ มึงถามมึงปรเมศโลด ตัดผม ตอนตาย
เอา
ปรเมศ ตัดออกเลยมันไม่น่าจะไปตัด skinhead จนบนเรือขมอง จนบนเรือเพลงสุดท้าย
โซ่เพลงที่ไทย เอาคือบอกให้เพิ่นฮู้จัก
ก็บอกไปมันสลักค่ะ แต่เบิ่งเอาแม่ปอช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นั่นเพิ่นยังมาแจกนี่ลุยดีอยู่
เรียนเป็นพระ
เอา ทีม costume นะคะพี่น้องถ่าเบิงนะคะฝากให้พี่น้องแน่ถ่าเบิงรอชม
กับโฆษณาที่เราเมื่อใดจะ
รอชมนะคะ งานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ทีม costume เนี้ยเป๊ะปังอลังการแน่นอนค่ะ เป๊ะกว่าทีมแดนเซอร์แน่นอน แดนเซอร์ก็ยัง
คมครับ
บอกคมอยู่แล้วชุดสีดำเนี่ยกูกระฉีกขาดนะจ๊ะ จังไม่ได้ตัดไม่น่ะนะ กูอยากมันในที่หนึ่ง
เอาอ่านหลังออกเลย
ฮะ ยังก็
เอาอ่านหลัง
คุณสีดำมันสิมาเบรกลงจังสีไปมาเพิ่นมีนมมันก็สิไปติดขนไก่จังสีมันก็สิโซ่งสินะพี่น้อง อันนี้บอกถึงตาตาเด้อ มันก็สิโซ่งสินะคะบ่เบิ่งส่งเอวเจะของสั่นกระดอก
เอวมันน่ะยาวอยู่ตาขามันสั่น
กูไม่ เยี่ยมใส่มึง เยี่ยมลองใส่มึง
เยี่ยมเป็นคนบ่
อะไรอยู่
คืนฮอดดา
กับคนละหุ่นคนละอันเขาตัดสำหรับเขา
อ๋อ นะคะพี่น้องนี่นะคะนี่ลุยมันมาหามาเยี่ยมมายามมันมาดามจูนหายไปใส่ก็ไปเห็นจักเทือ คือบอกไปหาเพื่อนสาว
ก็ผม แต่ไม่ถูกบัตร
ไปหาอยู่ด้วยมือไปบ้าน
บอก บอก
มันเอาเสียงอย่างสองไม่ให้มัน
โอ้ โอเคนะคะ เป็นมิตรบาลคิดกันบอกคุณ ต้องสามคน
มันตื่นกัน
ย่ามดำหน้ากับบริดำน้ำกันย่ามอยู่ตัวเนาะคลิปนั่นคลิปดำหน้า
เข้าบ้านเราเบิดเลย พิษกันยังพี่น้องว่าพิษกันสู้กันมันติดค่อย
เอออันนี้ยืนยันแล้วหนึ่ง
แม่โชว์ตรงที่ไปมาสี่วันนี้น่ะ
ถ้ามันได้ผู้ชายนะครับมันตีผู้ชายถ้ามันได้ผู้ชายแล้วมันก็บ่ไปหาหมูขันย่ามใดแบบว่าผู้ชายถิ่มคือว่าผู้ชายบ่
มันควรจะ
อันโหวตจังซี่ก็จังไปหาหมู
ตอบได้อยู่
บอกผู้ใดนี่ บอกให้ไผ่
แต่ว่าไปลอยๆแล้วถ้าผู้ใดสิรับเอา
โอ้ย
พูดได้ติดกล้วยกับคนนั้นเนาะ
เออเอาไว้ซ้ำนี่นะคะพี่น้อง
ว่าไว้
โอ้ย สมควรแล้วนะน่ะตัว ติดมาจากนี้ลุยตัวกับอันน้องกี้ ยังวันนี้ ตัวได้หละ สมควรแล้วนะนั่นน่ะ
เริ่มแล้ว
โอ้ยความจำสั่นอยู่
ไม่ได้ล่ำดนแล้ว
นะคะพี่น้องโอเคนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง Juneohlanla แล้วก็นิรุยชาแนลด้วยนะคะพี่น้องอย่าลืมอุดหนุนเจลเพื่อนสาวน้ำนะคะละกายอีหยังอีก
เนื้อหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวบ่ต้องมีคำว่าเนื้อหมูแดดเดียววังซี
แต่ว่าจะฝากสั่งช่วงมันมีแดด
มอมีแดดแหละกันนึงหมูก็เป็นโรค
เออ
หมูเป็นโรคน้ำนะคะ
บอหมูไปรอเข้ากับบ้านนี่หรอกเข้ากับคัดเอาหมูที่พี่ยังดีอยู่
แน่
แต่ว่ามันบ่มีแดดนี่แหละเรื่องของเรื่อง ถ้าเราอบเอามันก็จะไม่อร่อยเหมือนตากแดดเพราะว่าเคยเห็นแล้วใช้เครื่องอบมันแข็งกระด้างนะ
เอากันซีนเดี๋ยวครับ
เอ้า
โอเคค่ะ
โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยรักพวกเราน้อยๆแต่รักกันนานแต่อย่าลืมวันที่ 12เซอร์ไพรส์นะ มาดามจูนบริเห็นอย่างนะคะพี่น้องโอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝนมันตกลงใส่